สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องทรัพย์สินทางปัญญา หรือ Intellectual Property ใช้ตัวย่อว่า IP IP หรือทรัพย์สินทางปัญญา หมายถึงผลงานอันเกิดจากการประดิษฐ์ คิดค้น หรือสร้างสรรค์ของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นงานประดิษฐ์ งานวรรณกรรม งานศิลปกรรม เครื่องหมายการค้า ชื่อทางการค้า หรือรูปที่ใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับ และประเทศไทยเรานะครับ มีกฎหมายคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญามาตรฐานเดียวกับสากล เพราะประเทศไทยเป็นสมาชิกขององค์การการค้าโลก หรือ WTO ต่อไปนะครับเรามาดูประเภทของทรัพย์สินทางปัญญาที่สำคัญนะครับ ก็จะมีลิขสิทธิ์ สิทธิบัตร เครื่องหมายการค้า และความลับทางการค้า เรามาดูตัวแรกนะครับ ลิขสิทธิ์ คือสิทธิ์ในความเป็นเจ้าของผลงานที่ผู้สร้างสรรค์ได้สร้างสรรค์ขึ้น ซึ่งผู้สร้างสรรค์จะได้รับความคุ้มครองทันทีที่คิดสร้างสรรค์งานนั้นๆขึ้นมาด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องจดทะเบียนนะครับ และถึงแม้ว่าจะมีคนที่สร้างสรรค์งานที่เหมือนหรือคล้ายกับของเรา แต่ถ้างานสร้างสรรค์นั้นเกิดจากความคิดของเขาเอง ไม่ว่ามันจะเหมือนหรือคล้ายกับของเรามากแค่ไหน ก็ไม่ถือว่าเป็นการละเมิดนะครับ ต่อไปครับประเภทของงานที่มีลิขสิทธิ์นะครับ จะแบ่งออกเป็น 9 ประเภทนะครับ 1. งานวรรณกรรม เช่น หนังสือ สิ่งเขียน คำปราศรัย รวมไปถึงโปรแกรมคอมพิวเตอร์ 2. งานการแสดง เช่น งานเกี่ยวกับการรำ การเต้น หรือการแสดงประกอบ 3. งานวิจิตรศิลป์ ศิลปกรรม เช่น งานจิตรกรรม งานประติมากรรม ภาพถ่าย 4. งานดนตรี เช่น คำร้อง ทำนอง การเรียบเรียง 5. งานสิ่งบันทึกเสียง เช่น เทป ซีดี 6. งานโสตทัศนวัสดุ เช่น VCD DVD ที่มีภาพหรือมีทั้งภาพและเสียง 7. งานภาพยนตร์ เช่น ภาพยนตร์ รวมทั้งเสียงประกอบของภาพยนตร์นั้นด้วย 8. งานแพร่เสียงแพร่ภาพ เช่น การกระจายเสียงวิทยุ หรือการแพร่เสียงหรือภาพทางโทรทัศน์ 9. งานอื่นใดในแผนกวรรณคดี วิทยาศาสตร์ หรือศิลปะ การคุ้มครองลิขสิทธิ์ตามกฎหมายไทย จะกำหนดให้มีอายุการคุ้มครอง 50 ปี นับตั้งแต่ผู้สร้างสรรค์ผลงานเสียชีวิตนะครับ ต่อไปนะครับ สิทธิบัตร สิทธิบัตรคือหนังสือสำคัญที่รัฐออกให้เพื่อคุ้มครองการประดิษฐ์ หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์ สิทธิบัตรนะครับจะคุ้มครองในประเทศที่สิทธิบัตรได้รับการจดทะเบียนเท่านั้น สิทธิบัตรนะครับแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะครับ ได้แก่ 1. สิทธิบัตรการประดิษฐ์ 2. สิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ และ 3. อนุสิทธิบัตร ซึ่งอายุการคุ้มครองสิทธิบัตรการประดิษฐ์นะครับ จะคุ้มครอง 20 ปี สิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ คุ้มครอง 10 ปี สิทธิบัตรอนุสิทธิบัตรนะครับ คุ้มครอง 6 ปี ต่ออายุได้ 2 ครั้ง ครั้งละ 2 ปี รวมแล้วก็จะไม่เกิน 10 ปีนะครับ ต่อไปนะครับ สิ่งประดิษฐ์ที่จะจดสิทธิบัตรได้ต้องเข้าเงื่อนไข 3 เงื่อนไขนี้นะครับ ก็คือ 1. เป็นการประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ 2. เป็นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้น 3. สามารถประยุกต์ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมได้ เรามาดูความแตกต่างของสิทธิบัตรการประดิษฐ์กับอนุสิทธิบัตรนะครับ สิทธิบัตรการประดิษฐ์นั้น เป็นการประดิษฐ์ที่มีความซับซ้อน มีขั้นตอนการประดิษฐ์ที่สูงขึ้น ระยะเวลาคุ้มครอง 20 ปี ค่าธรรมเนียมสูงกว่า และใช้ระบบรอการตรวจสอบ ส่วนอนุสิทธิบัตรนะครับ จะมีการประดิษฐ์ที่ง่ายๆ ไม่ซับซ้อน ระยะเวลาคุ้มครอง 6 ปี ต่ออายุได้ 2 ครั้ง ครั้งละ 2 ปี รวมแล้วจะไม่เกิน 10 ปีนะครับ ค่าธรรมเนียมจะน้อยกว่า และใช้ระบบจดทะเบียน เครื่องหมายการค้า หมายถึง เครื่องหมาย สัญลักษณ์ หรือตราที่ใช้กับสินค้าหรือบริการ เครื่องหมายการค้านะครับ มีระยะเวลาคุ้มครอง 10 ปี ต่ออายุได้คราวละ 10 ปีครับ ต่อไปครับ ความลับทางการค้า คือข้อมูลการค้าซึ่งยังไม่เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไป และไม่ต้องขอรับความคุ้มครองหรือจดทะเบียนนะครับ กฎหมายความลับทางการค้าจะมุ่งคุ้มครองข้อมูลความลับที่มีมูลค่าทางธุรกิจ ความลับทางการค้าพวกนี้จะคุ้มครองในลักษณะที่เป็นเช่น สูตรทางเคมีต่างๆ หรือ source code ที่ไม่ได้รับการเปิดเผยออกมาเป็น Open Source พวกนี้ก็จะคุ้มครองภายใต้ความลับทางการค้านะครับ สรุปนะครับ ทรัพย์สินทางปัญญามีบทบาทต่อเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก เพราะว่าทรัพย์สินทางปัญญานี้ถ้ามันได้รับความคุ้มครองอย่างเหมาะสม มันจะเพิ่มมูลค่าให้กับธุรกิจเป็นอย่างมาก และจะมีประโยชน์ในระยะยาวได้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณครับ